เราถูกกล่อมอยู่ด้วย รูปรสกลิ่นเสียงอัตตาตัวตนเราก็ไม่มีเวลาได้เฝ้าดูใจตัวเอง นั้นเราจะเป็นพ่อค้ากรรมกรข้าราชการ เป็นพระเถรเณรชี มันไม่ได้อยู่ ที่สิ่งที่เป็นสมมุติ ที่มีมาในอดีต อกหักดีแล้วที่อกหักสมหวังดีแล้วที่สมหวัง ผิดหวังก็ดีแล้วที่ผิดหวัง เวลาปฏิบัติธรรมเขาจึงมีความรู้สึกว่าละความพอใจและความไม่พอใจในการก่อน นะ เราพอใจกับอะไรต้องละมัน ไม่พอใจอะไรก็ต้องไม่ให้มีในใจถ้างั้นจะไม่มีสมาธิ ไม่มีสติ พอที่จะดูรูปเวทนาสัญญาอารมณ์ ไม่รู้จักว่าอะไรคือจิตไม่รู้จักว่าอะไรคืออุปทาน เมื่อปัญญาเราไม่เกิด เราก็ต้องแบกขันธ์ห้าเราเรื่อยๆไป เราก็จะจมอยู่กับอุปทานขันธ์นี่แหละ แล้วเราก็ตายไปกับกาลเวลา